สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟยินดีต้อนรับสู่รายการ fifteen Club กับผมหลักชัยทองศรีพงศ์ ในกอล์ฟสวิงนะครับ ภาษาบ้านๆนะครับ เราจะเรียกว่ากอล์ฟสวิงเป็นการหมุนขึ้น แล้วก็หมุนลงนะครับ ซึ่งเราทราบว่าจริงๆ แล้วในความเป็นจริงแล้วร่างกายทำมากกว่าหมุนมากมายนะครับ เรามี tilt นะครับ เรามี extension เรามี sway นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะมาพูดตัดทุกอย่างออกไปแล้วจะมาพูดคำว่าหมุนนะครับหรือ rotation ในกอล์ฟสวิงมันเกิดจากอะไรเนี่ยนะครับ ถ้าท่านนักกอล์ฟเป็นคนหนึ่งนะครับที่ต้องพยายามที่ต้องรู้สึกว่าตัวเนี่ยมันจะต้องหมุนออกมานะครับ ท่านยังไม่มีสวิงที่ automatic นะครับและท่านยังไม่มีสวิงที่มี powerful พอแน่นอนเนื่องจากความพยายามที่จะหมุนนะครับ ไม่ใช่สิ่งที่กอล์ฟสวิงจริงๆแล้วต้องการนะครับ เพราะจริงๆการหมุนนะครับเกิดขึ้นจากปฏิกิริยาจากพื้นอย่างที่ชอบเรียกกันว่า ground reaction force นะครับวันนี้เราจะมาดูกันโดยละเอียดเลยนะครับว่าอะไรที่ทำให้ร่างกายของเราหมุนนะครับ อย่าลืมการหมุนต้องเป็นปฏิกิริยาตอบสนองนะครับ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราตั้งใจจะหมุนโน่นหมุนนี่เมื่อตอนโน้นตอนนี้นะครับ อุปกรณ์อันนึงนะครับที่ผมเห็นนักกอล์ฟจำนวนมากนะครับนำมาเริ่มใช้ในการที่จะขยับเท้าเพื่อให้เข้าใจ ground reaction force นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ rotation นั่นคืออุปกรณ์แบบนี้นะครับ ท่านนักกอล์ฟไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อนะครับ จริง ๆ แล้วถุงเท้านะครับฉันใส่ถุงเท้ายืนอยู่บนกระเบื้องลื่นๆก็ใช้แทนนี้ได้เช่นกันนะครับ แต่ปัญหาที่ผมมีกับนักกอล์ฟจำนวนมากที่ใช้อุปกรณ์นี้นะครับ ซึ่งในความเห็นส่วนตัวนะครับที่ผมไม่พูดว่ามันจะถูกหรือผิด ความเห็นส่วนตัวว่านักกอล์ฟปัจจุบันใช้มันค่อนข้างที่จะผิดจุดประสงค์นะครับ เพราะว่า จริง ๆ แล้วนะครับผมใช้มันเนี่ยนะครับ ในการที่จะให้นักเรียนของผมเข้าใจนะครับ ว่าเท้าจะต้องทำงานลักษณะแบบไหนนะครับ โดยที่มีไม่ไม่มีไม้กอล์ฟในมือเลยนะครับ ในการที่เราจะเริ่มที่จะขยับตัวนะครับ หมุนใน rotation แบบนี้นะครับ เท้าซ้ายเท้าขวาจะต้องกระทำกับพื้นลักษณะแบบนี้นะครับ หรือที่เราเรียกกันในศัพท์กอล์ฟว่าเป็น เอ พี force นะครับ anterior posterior force นะครับ ก็คือการผลักไปด้านหน้าด้านหลังนะครับ ในเท้าซ้ายนะครับ หรือเท้านำสำหรับนักกอล์ฟถนัดขวาเนี่ยนะครับ ลักษณะ action ของเท้าเองก็คือทำงานลักษณะดันไปด้านหน้านะครับ ถ้าท่านมีอุปกรณ์แบบนี้นะครับ วางมันนะครับ ไม่ต้องห้ามมีไม้กอล์ฟในมือนะครับ ในส่วนตัวผมให้เข้าใจว่ามันต้องการเคลื่อนที่ดันไปด้านหน้าทำความเข้าใจมันเฉยๆนะครับ อย่าสวิงไม้กอล์ฟกับอันนี้เด็ดขาดซึ่งสำหรับผมมันกลายเป็นกลับตาลปัตรคนละเรื่องละราวกันเลยนะครับอันนี้คือ action ของเท้าขวา ถ้าท่านอยู่บ้านนะครับ ใส่ถุงเท้านะครับ แล้วพื้นกระเบื้องลื่นพอนะครับ มันแน่ใจว่าไม่ลื่นเกินไปจนท่านล้มนะครับ ผมไม่แนะนำให้ท่านล้มนะครับ วางเท้านะครับ แล้วก็สไลด์เท้าไปด้านหน้านะครับ และนี่คือลักษณะของเท้าซ้ายหรือเท้านำนะครับ ในเท้าขวามันจะตรงกันข้ามนะครับ ในเท้าขวา action ของเท้าขวานะครับ ก็คือการดันไปด้านหลัง ดันไปด้านหลัง และนี่คือ action ที่ท่านควรจะรู้สึกนะครับ หลังจากนี้พอเริ่มมีไอเดียนะครับ ไม่ใช่ไอเดียแต่ที่ยากยากเย็นอะไรเลยนะครับ เรารู้ว่าเท้าซ้ายเราต้องการเคลื่อนไปด้านนี้เท้าซ้ายเท้าซ้ายเราต้องการดันไปข้างหน้าเท้าขวาเราต้องดันไปข้างหลัง ซึ่งสิ่งเมื่อเรายืนอยู่บนใส่รองเท้ากอล์ฟและยืนอยู่บนพื้นนะครับ มันจะมีแรงเสียดทาน ซึ่งมันจะดันไปลักษณะตรงกันข้ามนะครับ เท้าซ้ายผมดันไปด้านหน้าแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวผมเริ่มที่จะหมุนนะครับ ไม่แค่ใช่แค่สะโพกนะครับ แต่ตัวผมหมุนเนื่องจากผมจัดการกับเท้าและพื้นนะครับ ในเวลาเดียวกันเท้าขวาผมก็ดันไปด้านหลังนะครับ ซึ่งมันก็จะขยับตัวให้ผมหมุนมาด้านนี้ และนี่คือ key สำคัญนะครับ ในการที่เรียนรู้ที่จะหมุนไม่ใช่อยู่ดีเราจะไปตั้งใจหมุนแบบนี้นะครับ เมื่อเริ่มเข้าใจแล้วนะครับ เอาไม้กอล์ฟ cross ไหล่ก็ได้นะครับ และ key สำคัญนะครับ มันก็จะกลับมาที่ recentering และการ shift pressure อยู่ดี เพราะว่าถ้าท่านไม่มี pressure ในที่ที่ถูกนะครับ ท่านไม่มีทำแบบฝึกหัดนี้ได้ หรือถ้าทำก็ทำแบบโกงๆนะครับ ถ้าท่านสามารถที่จะ shift แล้วก็ push นะครับ แล้วก็มี recenter นะครับ พอเราเริ่ม recenter เรารู้สึกว่าเรามีแรงทั้งสองเท้านะครับ ถ้าเรา back swing รู้สึกเรามีแรงอยู่เท้าเดียว ไม่รู้จะขยับเท้าซ้ายยังไง แสดงว่าท่านไม่มี recenter ที่ดีแล้วนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าอยู่ด้านซ้ายมากเกินไป แล้วก็จนไม่มีอะไรที่ขยับด้านขวา ท่านก็ไม่มี recentering ที่ดีเช่นกันนะครับ ให้รู้สึกว่า shift นะครับ และจัดการให้ตัวเรามี recenter ที่ดี ตอนนี้ผมมีแรงทั้งสองเท้า พร้อมที่จะขยับนะครับจะเห็นว่าร่างกายผมหมุนนะครับ แต่มันหมุนมาจากเท้าของผมที่กระทำกับพื้น และนี่คือการหมุนของจริงนะครับ ไม่ใช่ความพยายามที่จะหมุนนะครับ key สำคัญอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่นักกอล์ฟจำนวนมากนะครับ ชอบที่จะรู้สึกว่าเราจะต้องรู้สึกว่านั่งนะครับ พยายามไปตั้งใจนั่งหรือย่อลงนั่นเป็นอะไรที่อันตรายที่สุด จริง ๆ แล้วนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะมี recenter ที่ดี เข้าใจการขยับของเท้าที่ถูก ถ้าผมเริ่มที่จะขยับเท้าจะเห็นว่าก้นของผมก็เริ่มที่จะต่ำลงแล้วลงไปอยู่ดี นี่คือการลงอย่างอัตโนมัติลงอย่างที่ควรจะเป็นลงแบบนักกีฬาที่เริ่มที่จะสร้างแรงนะครับ ไม่ใช่ไปตั้งใจย่อลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นการเข้าใจการทำงานของเท้าซ้ายที่ดันไปด้านหน้า เท้าขวาที่ดันมาด้านหลังนะครับ ใช้อุปกรณ์ให้เป็นนะครับ อย่ายืนสวิงกับอุปกรณ์นี้นะครับ ซึ่งมันกลายเป็นตรงกันข้ามนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมต้องการให้เท้าซ้ายผมทำงานแบบนี้ อย่าลืมว่าเราทำงานแบบนี้กับแรงเสียดทานของพื้นหรือ resistance ของพื้นนะครับ ซึ่งผลของมันควรจะต้องเป็นตรงกันข้าม ไม่ใช่ดันทุกอย่างไปด้านนี้เหมือนกันหมดแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใช้อุปกรณ์ที่ถูกนะครับ เข้าใจว่าเท้าคุณจะทำยังไง แล้วหมุนเป็นหมุนของจริงนะครับ ไม่ใช่หมุนของปลอม เหมือนกับ acting การเล่นละครนะครับ ถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟคนไหนนะครับยังมีปัญหานะครับ ไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วร่างกายเริ่มที่จะขยับหมุนตัวเกิดจากเราจัดการกับพื้นกับเท้ากับ pressure ของเรายังไงนะครับ สามารถติดต่อมาถามตามไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณ Adidas Golf Thailand และนี่คือรายการ fifteen Club สนับสนุนในร้าน Golf First ชั้น สอง ธนิยะพลาซ่าและที่สนามไดรฟ์ธนบุรีถนนพระรามสองครับ